Let me go, I gotta breathe. Heavy hold, you know it ain't the same as told. I'm getting cold. Let it freeze, let it mold. Like where you go, I can't see, can't see, I can't see, can't see. Let me breathe, I gotta go. Heavy hold, no, it ain't the same as told. I'm getting cold. Let it freeze, let it mold. Like where you go, like where you go, I can't see, nah, I can't see. Uh, hey, hey. Let me go, I gotta breathe. Heavy hold, you know it ain't the same as told. I'm getting cold. Let it freeze. Let it
Morning ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยง คือเนยต้องออกไปทำธุระที่เมกะบางนานะ ทีนี้เนี่ย เนยก็หิวมากก็คือกินไข่ต้มรอไปก่อน แล้วก็ค่อยไปหาข้าวกินที่นู่น ประเด็นคือวันนี้มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมแล้ววันเสาร์คือเมกะบางนาคือแบบอย่าให้พูดคือแบบนรกมาก คนเยอะมาก แล้วก็แบบบางร้านก็คือต่อคิวกินข้าวแบบนานมากอะทุกคน get ใช่ปะใครที่เคยไปจะรู้เลยว่าเมกะบางนาไม่ควรไปเสาร์อาทิตย์เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบวันครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็อยากพาครอบครัวกันไป ทานข้าวแต่เนิร์ดว่าแบบคนจะเยอะไปนิดนึงสำหรับเนิร์ดอะนะวันนี้เนิร์ดจะไปเหมือนเป็นงานเซลล์ของ Rip Curl คือเขาเชิญไปแล้วก็เลยอยากไปดูว่าเออมีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างนะคะเผื่อว่าวันนี้เนี่ยจะได้อะไรกลับมาแล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าอะไรที่เนิร์ดชอบบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วอะถ้าเป็นในเรื่องของพวกแบบ กีฬาสปอร์ตแบบ outdoor ทะเลทะเลอย่างเงี้ยคือนี่เนิร์ดต้องให้นะ เพราะว่าชุดว่ายน้ำเขาอย่างเงี้ยผ้าดีจริง แล้วก็ค่อนข้างกระชับเหมาะกับการทำแบบ outdoor activity มาก ๆ เลยนะคะ Outfit สำหรับวันนี้นะคะเนิร์ดก็คือมาแบบ comfy ไปเลย ก็คือเป็น oversize shirt อันนี้เนิร์ดซื้อเชิ้ตจาก Zara นะคะ ซื้อมานานมาก ๆ แล้วส่วนมากคือ Zara ถ้าเจออะไรที่ชอบถูกใจก็คือต้องรีบซื้อนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันหมด เพราะมันเป็น fast fashion แล้วก็มาเป็นแค่แบบ collection เท่านั้น นี่นะคะเนิร์ดก็กลับมาถึงบ้านแล้ว คนเยอะอย่างที่คาดไว้จริง ๆ ก็เลยคือเดินดูของอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะเนิร์ดก็คือรีบกลับเลยไม่รีรอใดๆ โชคดีที่ตอนที่เนิร์ดกลับเนี่ยหน้าคอนโดเนิร์ดยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะว่ามันประมาณแบบสี่โมงครึ่งนะคะ ถ้าแบบห้าโมงเป็นต้นไปคิดว่ารถน่าจะติดมากๆมากๆก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูคร่าวๆดีกว่าพอดีเนิร์ดมีพัสดุมาด้วย สอง ชิ้นนะคะ แล้วก็มีของที่ช็อปในวันนี้มาด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะเนิร์ดสั่ง Peppermint Oil มานะคะ หรือเรียกว่าเอ่อ Essential Oil Aromatherapy Oil อะไรก็ตามแต่นะคะ คือเนิร์ดสั่งมาจาก Shopee เนิร์ดชอบใช้กับเอ่อเครื่องทำอโรมาทุกคนที่แบบเออเป็นเครื่องพ่นไอน้ำเนิร์ดจะชอบหยอดกลิ่นเปปเปอร์มินต์เพราะว่ามันแบบผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดได้ดีมากสำหรับเนิร์ดสิ่งต่อมานะคะ อันนี้เนิร์ดได้มาจากร้าน Pattern Object นะคะ ก็คือเป็นร้านขายแก้วที่เนิร์ดชอบมากๆ เนิร์ดชอบใช้แก้วจากร้านนี้เพราะว่าดีไซน์สวยนะคะ วันนี้นะคะทางร้านส่งดีไซน์ใหม่มาให้ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยว่าจะเป็นแบบไหน ร้านนี้ทำ packaging แบบดีมากทุกครั้งที่ส่งมานะคะ ทุกคนแก้วน่ารักมาก อันแรกที่เราได้มา ว้าวซ่า เหมือนอยู่ในคาเฟ่ คาเฟ่ at home เวอร์ very cute หืม คือเป็นทรงถ้วย เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเป็น คือจริงๆน่าจะได้ทั้งแป๊บนึงนะ <laughs> ไม่รู้อาจจะได้ทั้งสองแบบหรือเปล่าอ่ะ หรือว่าอย่างงี้ น่ารักมาก สิ่งต่อมานะคะเราซื้อเชิ้ตขาวจาก Zara เพราะรู้สึกว่าเนิร์ดวอลแวร์มา สองสาม รอบแล้ว ก็เลยตัดสินใจซื้อให้มันจบๆ เพราะว่าจริงๆแล้วก็แอบเป็นคนงกนิดนึงไง เห็นมันราคาแบบพันสี่อะไรเงี้ย เป็นเชิ้ตขาว แต่เนิร์ดชอบทรงกับเนื้อผ้ามากเนิร์ดก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าบางทีเนิร์ดเข้า Zara เนิร์ดไม่ค่อยซื้อของ fast fashion ของ Zara แต่ว่าเนิร์ดจะซื้อเป็นแบบเชิ้ตเสื้อยืดหรืออะไรที่เนิร์ดสามารถใส่ได้เรื่อยๆ ไม่ใช่ใส่ได้แค่แบบครั้งสองครั้งอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ คือทรงเหมือนเสื้อคล้ายๆเสื้อตัวนี้แหละทุกแต่ว่าเป็นสีขาว ซึ่งเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดได้ใส่แน่ๆ แล้วก็ได้ใส่อีกหลายงานนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อไปเถอะต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นจาก Rip Curl ที่เนิร์ดได้สปอนเซอร์ไปช็อปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูว่าเนิร์ดเลือกอะไรมาบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เนิร์ดเลือกเป็นหมวกมานะคะ ต่อมาเนิร์ดซื้อเป็น บิกินี่ เนิร์ดชอบผ้ารุ่นนี้นะคะ เนิร์ดก็เลยเลือกอันนี้มา เนิร์ดใส่ไซส์ M ของ Rip Curl คือส่วนตัวเนิร์ดมองว่า Rip Curl เนี่ยเขาไม่ได้ทำบิกินี่มาอะไรให้มันเป็นแฟชั่นมาก แต่ว่าในส่วนของผ้าเนี่ยเนิร์ดรู้สึกว่าเขา support ค่อนข้างดี อย่างปกติเวลาเพื่อนๆเห็นเนิร์ดใส่บิกินี่ที่แบบมันเซ็กซี่หรือมันเป็นแฟชั่นนะคะ อันนั้นเนี่ยบางทีเนิร์ดจะใช้อาบแดดนะคะ เราก็ใช้ถ่ายรูปใช้ว่ายน้ำอะไรในสระอะไรทั่วไปนะคะ แต่สิ่งที่เนิร์ดไว้วางใจในการแบบสมมติถ้าเราจะต้องไป freediving ดำน้ำตื้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะเนิร์ดจะชอบใส่แบบเสื้อผ้าของ Rip Curl เพราะว่าเขาแบบ support ดี แล้วก็เรามั่นใจว่าลงน้ำเนี่ยมันจะไม่ไม่หลุดง่ายหรือว่าไม่เขยื้อนง่ายอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราชอบในการที่จะมีเสื้อผ้าของ Rip Curl หรือว่าชุดว่ายน้ำของ Rip Curl ไว้ติดบ้านนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเน้นเป็นงานเสื้อยืดซะมากกว่านะคะ อย่างอันนี้นะคะแล้วก็ซื้อเสื้อยืดมาทำนู่นทำนี่ใส่อยู่บ้าน work from home อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะคะใน part ของธุรกิจของเนิร์ดนะคะเนิร์ดจะบอกว่าตอนนี้นะคะเนิร์ดได้เอาร้านของตัวเองเข้าใน Lazada แล้ว ซึ่งทุกคนสามารถไปช็อปกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือไปกดใส่ตะกร้าจ่ายเงินอะไรเรียบร้อย ไม่ต้องมา ดี เอ็ม ถามแอดมิน คือสะดวกมากๆสำหรับคนที่เออไม่ได้อยากจะ ดี เอ็ม อยากจะแบบกดแล้วจ่ายเงินรอรับที่บ้านนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถไปช็อปใน Lazada ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเนิร์ดเอาสินค้าที่เป็นในโซนเสื้อผ้าเข้าก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น tank top นะคะ แล้วก็เสื้อยืด oversize อันนี้นะคะ ก็ส่วนสินค้าอื่นๆที่ coming soon นะคะ ก็เดี๋ยวเนิร์ดจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเนิร์ดจะแนบลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถไปช็อปกันได้เลยนะคะ สิ่งที่เนิร์ดต้องทำในวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ห้องเนิร์ดก็ยังแอบรกอยู่เพราะว่าด้วยความที่ของเข้ามาเราก็กำลังจัดของให้เป็นที่เป็นทางนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเนิร์ดก็จะค่อยๆจัดของอะไรก็ตามที่เนิร์ดพอจัดได้เพื่อที่แบบให้บ้านมันมีที่เดินให้มันดูโปร่งมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้วางแบบระเกะระกะเวอร์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนิร์ดต้องไปจัดการก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คือจริงๆแล้ววันนี้นะคะเนิร์ดมีนัดไปทำกับข้าวนะกันกับเพื่อนๆ เพราะวันนี้เหมือนพี่นินจะทำกับข้าว แล้วก็พี่นินก็เลยอยากให้เนิร์ดทำต้มยำให้กิน แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาทานข้าวเย็นด้วยกันอีกนะคะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะ spend แบบ the whole evening กับเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะ ระหว่างนี้นะคะเนิร์ดเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะในการจัดบ้าน เพราะว่าจริงๆแล้วในโซนออฟฟิศในโซนทำงานของเนิร์ดอะยังไม่เรียบร้อยเลย คือมันยังมีบางอย่างที่เรายังต้องซื้อเพิ่ม เช่นแบบกล่องแยกของนู่นนั่นนี่นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าอีกหลายชิ้นหลายอย่างแบบกองใหญ่นะคะในการจะมาทำเป็นกล่องสุ่มเออเดี๋ยวเนิร์ดจะใช้เวลานี้ในการจัดของ แล้วก็เดี๋ยวจะคิดนู่นคิดนี่ไปด้วยนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็น่าจะไปเจอเพื่อน <laughs> ประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคนก็ welcome to the vlog นะคะ คือเนิร์ดไม่รู้แล้วว่าเนิร์ดถ่ายล่าสุดไปเมื่อวันไหน vlog นี้นะคะมันจะมี footage ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อย continue กันเลย ก็นั่นแหละเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเนิร์ดก็ไม่ได้อัพอะไรมาเลย สอง เดือนกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะที่เนิร์ดจะมาอัดคลิปเพื่อที่จะ continue แล้วก็อัปเดตทุกๆอย่างแบบ process ในบ้านที่เนิร์ดแบบทำเพิ่มเติมมาในระหว่างที่เนิร์ดไม่ได้อัพลง YouTube นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเนิร์ดจะมาแต่งหน้าสักนิดนึงนะคะเพราะเนิร์ดรู้สึกว่าอยากรู้สึกแบบสดชื่นสดชื่นเนาะเพราะว่าปกติอะเนิร์ดก็คือทำงานอยู่บ้านไงมันก็จะเป็นทรงแบบเออเราจะปล่อยให้ตัวเองแบบโทรมๆยมๆมากก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องแต่งหน้าแบบเพิ่มพลังกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปลง makeup กันนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะมาใช้เอ่อสกินแคร์บำรุงผิวก่อนนะคะ วันนี้นะคะเนิร์ดใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น Smooto Tomato Collagen Super White Serum นะ อันนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับเซรั่มในตำนานเหมือนกันนะ มีขายในเซเว่นมานานมากๆ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาปรับสูตรใหม่นะคะ ก็คือเพิ่มวิตซีถึง สิบ เท่าเลย ก็คือจะเข้มข้นมากกว่าแบบสูตรก่อนๆเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการแบบช่วยผิวกระจ่างใสรูขุมขนดูกระชับนะคะ แล้วก็ให้ผิวนุ่มแบบชุ่มชื้นเนาะ ก็ตามสไตล์เซรั่ม Smooto นะคะ แอบเป็นแฟนคลับเล็กๆของแบรนด์นี้เหมือนกันนะ เพราะว่าค่อนข้างจะชอบสินค้าของเขาหลายตัวอยู่ กลิ่นก็คือแบบหอมๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายเหมือนเดิม ซึมไวชอบมาก ใช้แล้วผิวแบบเงาๆ ชุ่มชื้นแบบนี้เลย I love ที่สำคัญพกพาง่ายด้วยนะคะ เป็นซองอย่างเวลาที่แบบถ้าเราต้องการไป travel หรืออะไรแบบนี้ก็คือพกง่ายมาก นี่คือสาเหตุที่บางทีเราก็ชอบซื้อครีมซองในเซเว่นอะไรแบบนี้นะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ cushion กัน อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเนิร์ดเพิ่งได้มาใหม่เลย แล้วก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันใน vlog นี้กันเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะเพื่อนๆอาจจะรู้จักแบรนด์ Ver แปดสิบแปด ใช่ไหม วันนี้นะคะเขาออก cushion ในรูปแบบซองมาแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Ver แปดสิบแปด Magic Vlog Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ซึ่งคุณสมบัติที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยคือ cushion ล็อกผิวตึงเป๊ะ ปกปิดอำพรางริ้วรอย ก็คุมมันหน้าไม่เยิ้ม ด้วยความที่เขามีมาแค่ หนึ่ง สีนะคะ แล้วเขาก็เคลมว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ เนยก็จะมาลองดูเนาะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนยเป็นคนที่ไม่ได้ขาวมากอยู่แล้ว เพื่อนๆก็รู้กัน แล้วก็เราเป็นคนชอบทำแบบ outdoor activity อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า cushion ตัวนี้เนี่ยเนื้อจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปลง cushion เดี๋ยวเนยขอสเปรย์ prep ผิวก่อนนะคะอันนี้จาก Urban Decay นะคะ เป็นอารมณ์แบบ primer ในรูปแบบของสเปรย์นะคะ ใช้ง่ายดีนะ ไม่รู้แล้วรู้สึกวันนี้กล้องไม่รักเราอะถ่ายไปถ่ายมาก็คือปัญหาแบบ อืม อย่านะอย่าเป็นอะไร โอเคเนิร์สจะรีวิวความรู้สึกหลังทาครั้งแรกแบบตรงๆนะคะ คือเนิร์สมองว่า cushion ค่อนข้างสว่างกว่าผิวเนิร์สหนึ่งถึงสอง ระดับนะคะ แล้วก็เนิร์สรู้สึกว่าเนิร์สชอบ finish finish ก็คือเขาไม่ได้มีความเกลี่ยยาก แต่ว่าจับไปแล้วมันมีความ matte มันมีความแบบเนี่ยผิวสวยเห็นปะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันมีความเงาอยู่ แต่เนิร์สอะไม่อยากจะ recommend คนที่ผิวเข้มกว่าเนิร์สนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆก็เห็นว่าเออขนาดเนิร์สใช้เนี่ยมันยังมีความสว่างกว่าผิวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะใช้ cushion นี้นะคะ ก็คือคนที่อาจจะขาวกว่าเนิร์ดนะคะ สีผิวประมาณเนิร์ดนะคะ ก็สบายใจได้นะคะ เพราะว่าเนิร์ดยังรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เนิร์ดชอบอีกอย่างหนึ่งคือมีความ undertone เหลืองนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเจอ cushion ที่เป็น undertone ชมพูเนี่ย มันจะไม่ match กับ undertone ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มีความ undertone เหลือง แต่ถ้ามันมีความสว่างกว่าผิวนิดหน่อยนะคะ มันยังเป็นในจุดที่แบบเรารับได้แล้วเราก็สามารถแก้ไข fix มันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา fix สีผิวให้มันดูเท่าๆกันนะคะเดี๋ยวเนยก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็จะมาใช้ contour เพราะว่า contour เนี่ยเป็นตัวช่วยที่แบบทำให้ทุกอย่างแบบกลมกลืนดูได้แบบดูดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ
A million times I've told myself that I would find the words to say to say goodbye. We can't go on this way, moving around in the night. Loving you is wrong, but I don't wanna be right. I'm doing so right. No doubt.
นี่นะคะก็จะเป็น finish look ของวันนี้นะคะ คือเนิร์ดจะบอกว่าสิ่งที่เนิร์ดเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ ก็คือ cushion ตัวนี้นะคะ สามารถแบบว่าอำพรางรูขุมขนตรงนี้ของเนิร์ดได้ค่อนข้างดี แปลกใจมากปกติแล้วนะคะ ส่วนมาก cushion คือจะไม่ค่อยทำให้มันเหมือนแบบรูขุมขนตรงเนี้ยเนิร์ดอะมันจะไม่ค่อยเบลอทุกคน แต่ว่า cushion อันเนี้ยสามารถทำให้มันดูแบบเบลอแล้วก็เนียนๆ เออแปลกมากนะคะเนิร์ดก็รู้สึกว่าคุ้มราคานะ แล้วก็เนิร์ดค่อนข้างโอเค คืออันเนี้ยพอเราแต่งหน้าเสร็จเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีความวอกหรือว่าไม่ได้มีความเทาหรือต่างจากสีผิวตัวของเนิร์ดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเนิร์ดก็ค่อนข้างจะ happy กับผลลัพธ์ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ ก็จริงๆแล้ววันนี้นะคะเนิร์ดมีนัดไปหาคุณหมอกระดูกสันหลังเนิร์ดเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เนิร์ดจะออกไปเดี๋ยวเนิร์ดจะมาอัปเดตเฟอร์นิเจอร์ที่เนิร์ดซื้อเข้าบ้านนะคะ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเนิร์ดจะแปะภาพไม่ก็แปะลิงก์ไว้ให้ในช่อง description box นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไปตามดูข้อมูลกันถูกเนาะ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนนี่แบบว่าอยากรู้เรื่องเฟอร์นิเจอร์เยอะกว่าเรื่องของเนิร์ดอะ <laughs> จริงๆ ห้องทำงานเนิร์ดอันนี้เนิร์ดซื้อโต๊ะใหม่นะคะ ก็จะเป็นยาวกว่าเดิมหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยคือมันยังไม่ final นะทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่ต้องทำอะไรอีกมากมายนะคะ ส่วนตรงนั้นก็เป็นที่ใส่วางสกินแคร์กับเครื่องสำอางเนิร์ดเองนะคะ คือเนิร์ดว่าการวางแบบนี้มันทำให้เนิร์ดแบบเห็นชัด แล้วก็หยิบได้ง่ายดีนะคะ ซึ่งเนิร์ดก็ชอบมาก ส่วน ตะกร้าแบ่งช่องอันนี้นะคะ ดีมากเลยเนิร์ดซื้อมาจาก Shopee เดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่อง description box นะคะ ส่วนเราเลื่อนอันนี้ก็เป็นของ IKEA นั่นเองนะคะ ถัดมาที่ตู้เก็บของนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้จาก IKEA เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เนี่ยเนิร์ดเลือกแบบที่ฝาปิดประตูแบบฝาขาวหมดเลยนะคะ เพื่อที่มันจะได้เก็บของเป็นระเบียบ แล้วก็ไม่เห็นด้วยว่าของด้านในเป็นอะไรนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานที่เนิร์ดยังไม่ได้จัดนะคะ เพราะว่าเนิร์ดตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมีสองโต๊ะทำงานนะคะ ก็คือโต๊ะตั้งแล็ปท็อปนะคะ แล้วก็โต๊ะสำหรับแต่งหน้าอะไรแบบนี้ของเนิร์ดไปนะคะ อันนี้คือเนิร์ดลองเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบข้างในเนิร์ดก็ไม่ได้วางอะไรเป็นระเบียบอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่แค่เนิร์ดมีตะกร้าแบ่งว่าแบบว่าแต่ละอันใส่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งเก็บของได้เยอะมากนะทุกคน ถ้าใครสนใจตู้นี้นะเนิร์ดก็ recommend มากๆนะคะ ส่วนห้องนั่งเล่นนะคะเนิร์ดซื้อทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีแล้วก็โซฟานะคะ อันนี้ก็เป็น part ที่เนิร์ดแบบว่าตื่นเต้นมาก อ่ะ มีพรมด้วย ชั้นวางทีวีนะคะจากอีเกียเหมือนกันเนิร์ดเลือกเป็นแบบฝาเปิดปิดนะคะ ไม่ได้เลือกเป็นชั้นเลื่อน เพราะว่าเนิร์ดต้องการเก็บของไว้ข้างใน แล้วก็ช่องตรงกลางนะคะ เนิร์ดเก็บเครื่องปริ้นไว้ด้วยนะคะ ส่วนทีวีเนิร์ดน่าจะซื้อ เนิร์ดจำได้ว่าเนิร์ดซื้อ power buy นะ นี่เป็นช่องที่เนิร์ดบอกว่าใส่เครื่องปริ้นซึ่งเครื่องปริ้นเนิร์ดนะคะ ก็คือไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เนิร์ดชอบมากคือใส่ได้แบบพอดีเลยนะคะ ส่วนโซฟานี้นะคะ ถ้าเทียบกับการนอนแผ่ที่เรานอนแผ่แล้ว อันนี้เป็นสามที่นั่ง เนิร์ดซื้อมาประมาณ สองหมื่น นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ คือคุณภาพมันก็สำหรับเนิร์ดก็พอใช้แหละ แล้วมันก็เป็นโซฟาอันแรกของเนิร์ดเนาะ เนิร์ดก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเราจะต้องซื้อถูกหรือซื้อแพงอะไรมาก แต่เนิร์ดก็มีงบในใจอยู่แล้วว่าเนิร์ดไม่ได้อยากซื้อแพงมาก เพราะว่าเนิร์ดอยู่ที่นี่แบบมันไม่ใช่ห้องที่เราซื้อไว้ มันยังเป็นห้องที่เราเช่าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เออเนิร์ดเลยไม่ได้อยากจะซื้อของแพงมาก ส่วนพรมอันนี้นะคะเนิร์ดก็ซื้อมา คือซื้อมาเราไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ซื้อมาประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะคะ แล้วก็รู้สึกชอบมากเลย ตอนแรกก็แบบว่าเออมันดูเป็นพรมที่แบบชาไข่มุกหกใส่นิดนึง แต่ว่าพอเอามาจริงๆแล้วก็ชอบเพราะว่ามันก็นุ่มแล้วมันก็ทำให้บ้านดูแบบ cozy homey ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเออเราก็ชอบ ถัดมาในส่วนของห้องนอนนะคะที่อัปเดตก็คือเนิร์ดมีตู้เสื้อผ้าเนิร์ดลืมสั่งที่จับเวลาแบบเปิดตู้อะทุกคนมันก็เลยมีความเหมือนแบบดูเป็นตู้อะไรก็ไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีที่จับนะคะ อันนี้ก็เนิร์ดเลือกมาเพราะว่าคือเนิร์ดไม่ได้ชอบประตูบานนี้เท่าไหร่หรอกทุกคน แต่ว่าเนิร์ดเลือกมาเพราะว่าเนิร์ดต้องการเอามาใส่เสื้อผ้าแล้วอะอันนี้ก็จะเป็นข้างในตู้เสื้อผ้าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ตู้เลยทุกคนแล้วก็ มีแค่ราวนะคะ ส่วนชั้นนี้นะคะเนิร์ดซื้อเพิ่มมาเองนะคะแล้วก็เนิร์ดลองวัดอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ ปรากฏว่าแบบพอดีมากๆทุกคน ก็จะแบ่งใส่ตามแบบเออชุดชั้นในนะคะ กางเกงใน อันนี้เป็นโซนแบบเสื้อยืดใส่อยู่บ้านอะไรต่างๆนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งดีมากนะคะ ก็นั่นแหละเนิร์ดเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้ใส่พวกกระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คือเนิร์ดไม่ได้แบบตั้งใจ organize อะไรมากเนิร์ดรู้สึกว่าเนิร์ดเป็นคนทนแบบ เรียกว่าตอนแรกเนิร์ดจะแขวนกับราวธรรมดาไม่ได้ซื้อ เรียกว่าไม่ได้ซื้อตู้เสื้อผ้าดีกว่า แต่ปรากฏว่าเรารู้สึกเราเป็นคนทนความรกอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เราก็เลยซื้อตู้เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเหอะมันจะได้แบบดูเป็นการจัดระเบียบที่สบายหูสบายตาอะไรแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเนิร์ดจะไปซื้อ เรียกว่าจะไปซื้อแบบด้ามจับเวลาเปิดตู้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชั้นต่างๆนะคะ แล้วก็เอาไว้เก็บมงเก็บหมอนอะไรไป อันนี้เนิร์ดยังไม่ได้ organize อะไรมาก เดี๋ยวเนิร์ดจะไปซื้อพวกแบบตะกงตะกร้าอะไรมาจัดอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ เดี๋ยวประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ย เดี๋ยวเนิร์ดก็จะต้องเรียก Grab นะคะ ไปหาหมอแล้ว เออเนิร์ดอยากจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะ ว่าเนิร์ดไปทำอะไรมาเกือบ สาม เดือนที่แบบไม่ได้อัพ YouTube เลยนะคะ เออเนิร์ดรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่มันมีหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วเนิร์ดก็รู้สึกว่ามันเป็นปีที่เนิร์ดยุ่งกับเรื่องของการ set up ธุรกิจตัวเองแบบจริง ๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยุ่งขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าแบบเออมันยุ่งจริงๆว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา set up มันคนเดียวด้วยนะคะ เราไม่ได้แบบมี partner ไม่ได้มีอะไร แต่ความโชคดีของเราคือเรามีเพื่อนทุกคนที่แบบคอย support แฟนๆที่คอย support อย่างนี้นะคะ เราก็กำลังพยายาม set up มันอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ความยุ่งมันมีหลาย ๆ อย่างอย่างเช่น ในเรื่องของการย้ายเข้าของอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็รู้ว่าแบบปีนี้เราย้ายที่อยู่สองที่อะเนาะก็คือเราไปอยู่เชียงใหม่มา หก เดือนนะคะแล้วเนยก็เออย้ายกลับมากรุงเทพแล้วพอกลับมากรุงเทพเนี่ยเราก็คือย้ายเข้ามาที่คอนโดด้วยนะคะ แล้วมันก็คือห้องเปล่าอะทุกคนซึ่งเป็นห้องเปล่าที่เราต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าเอง มันเป็นการตัดสินใจของเราเองด้วยแหละที่แบบเลือกที่จะอยู่ห้องเปล่า เพราะว่าเราจะสามารถจัดสรร space ในการทำงานของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คือมันก็มีอะไรที่ขัดใจเรานิดหน่อยอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์มันหมดหรืออะไรต่างๆ มันต้องแบบรอมันต้องใช้เวลานะคะ มันเลยทำให้ process ทุกอย่างมันช้านะคะ นี่ก็ถือว่าเนิร์ดยังตกแต่งอะไรไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเนิร์ดก็เออช่างมันเถอะเราไม่ได้รีบแล้วเพราะว่าเรามีตู้มีอะไรที่เราต้องการ คือมันจำเป็นมากกว่าเราก็ได้มาค่อนข้างหมดแล้วนะคะ ทีนี้ในเรื่องของธุรกิจก็มันเป็นความยุ่งยากอะเนาะมันอาจจะเป็นเพราะมันเป็นช่วง set up ด้วยทุกคนที่แบบเออเราต้องมีการคุยกับทีมหลากหลายทีมนะคะในการบริหารในการทำให้มันเติบโต ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะแบบ จะแบบมาจริงจังเลยตอนนี้ เพราะว่าเอาตรงป่ะไอเสื้อ tank top ที่เนิร์ดวางขายอยู่ตอนเนี้ย ตอนที่เนิร์ดลงทุนอะเนิร์ดกะว่าแบบเออเดี๋ยวเราขายสัก เจ็ดร้อย ตัวหมดแล้วก็คือหมดเลยอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าอ้าวคนชอบพอคนชอบคนก็แบบอยากให้เอาเข้ามาอีก ก็กลายเป็นว่าเราก็คือได้นำเข้ามาอีกประมาณแบบ สองสาม รอบแล้วนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ support แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ product ที่เนิร์ดเลือกมาเนาะ ตอนนี้นอกเหนือจากสินค้าที่มีในร้านนะคะ เนิร์ดก็พยายามกำลังคิดดีไซน์ใหม่หาเนื้อผ้าใหม่สินค้าใหม่ที่จะนำมาวางขายนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในเรื่องของธุรกิจ ก็เลยทำให้เราค่อนข้างยุ่งกับการคุยดีลกับคนหลากหลายคน เพราะว่าเราต้องคุยกับโรงงาน เราต้องคุยกับทีมหลากหลายทีมนะคะ ประมาณนี้ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอาการปวดหลังของเนิร์ดนะคะ คือจะบอกว่าในช่วงเวลา ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเอาเป็นว่าช่วงเวลาเดียวกันดีกว่าที่เนิร์ดย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ในคอนโดนี้นะคะช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบเนิร์ดทำงานหนักมากเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการย้ายที่อยู่ใหม่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เนิร์ดยอมรับว่าการอยู่พื้นที่หรืออยู่คอนโดเนี้ยที่เนิร์ดเลือกอะเพราะว่าตอนแรกเนิร์ด expect ว่าเนิร์ดจะอยู่ที่ที่มันราคาถูกกว่านี้แต่พอเราคิดคำนวณแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเออว่ะพื้นที่อันเนี้ยมันก็คุ้มในการจ่ายนะคะมันก็เลยทำให้เราได้ challenge ตัวเองแล้วก็ทำงานหนักความทำงานหนักของเราอย่างเงี้ยเราก็บอกตรงๆว่ามันเป็นอาการปวดหลังของเนิร์ดมันเป็นอะไรที่สะสมมาดีกว่านะหลังจากที่เราเอ็กซเรย์มานะคะก็พบว่าเนิร์ดเป็นกระดูกสันหลังคดไม่ได้คดเยอะมากแต่ไออาการคดเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกปวดหลังค่อนข้างจะทรมานนะคะคืออาการปวดหลังเนี่ยมันเอฟเฟกต์หลายอย่างอย่างเช่นเนิร์ดจะปวดตรงช่วงล่างๆสะบักนะคะแล้วก็พอเราปวดเนี่ยมันจะส่งผลให้เรานั่งทำงานนานๆไม่ได้นั่งแบบห้านาทีก็คือปวดแล้วนะคะแล้วก็พอเอ่อเราปวดหลังมันก็ทำให้เรามีอาการข้างเคียงอย่างเช่นคลื่นไส้แบบตื่นมาบางทีรู้สึกไม่สดใสรู้สึกนอนไม่พอเพราะว่าเราแบบปวดเนื้อเมื่อยตัวอะไรแบบนี้นะคะจนเนิร์ดก็เลยตัดสินใจแบบไปหาคลินิกกายภาพโดยตรงนะคะแล้วก็จริงๆเนิร์ดลองหลายอย่างแล้วทุกคนลองแบบฝังเข็มลองกายภาพนะคะลองแบบจัดกระดูกนะคะแต่เรารู้สึกว่าเอ่อคลินิกล่าสุดเนี่ย work กับเรามากที่สุดนะคะก็คือมีหมอจัดกระดูกด้วยแล้วก็รักษาคู่กับนักกายภาพนะคะซึ่งเขาก็จะจัดกระดูกเรานะคะตอนแรกก็แล้วก็รู้สึกกลัวๆนิดนึงแต่ว่าหลังๆมาก็ชินแล้วแหละในการจัดกระดูกเพราะว่ามันก็ไม่ได้เจ็บแต่มันก็มีช่วงที่เราแบบ suffer เพราะว่าร่างกายเราไม่ชินอืมอย่างเช่นช่วงแรกๆอ่ะเขาก็จะจัดกระดูกขากระดูกหลังกระดูกอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอกลับบ้านมาเรารู้สึกว่าเนื้อปวดขาซ้ายแบบมากๆแล้วก็ต้องแบบบอกหมอหมอเออเนี่ยรอบที่แล้วปวดขาซ้ายมากๆเลยนะแล้วแบบทำไมแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ยหมอเขาก็จะช่วยดูช่วยแก้เพราะว่า body แต่ละคนไม่เหมือนกันนะทุกคนตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกแบบไม่ชินอะเพราะว่าบางทีพอจัดกระดูกมาเรารู้สึกแบบเราเดินแปลกๆไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยเดินอีกแบบนึงพอจัดกระดูกมาเรากลายเป็นแบบ มันก็เดินอีกแบบนึงอะเนาะเหมือนสมองเราก็แบบปรับไม่ทันอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยคือเพื่อนๆเห็นในตอนที่เนิร์ดสภาพดีขึ้นแล้วนะแต่ว่าเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วคือเนิร์ดแบบสภาพแย่มากอะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกแบบ depressed มากกับการใช้เวลาไปหาหมอหาหมอ สองสาม ครั้งต่อสัปดาห์เงี้ยมันทำให้เราแบบเหนื่อยมันทำให้ เราแบบรู้สึกเหมือนแบบพักผ่อนไม่พอมันยิ่งทำให้ mental health กับ physical ของเราอะมันแย่ลงนะคะแต่อันเนี้ยคือเนิร์ดเริ่มจัดสรรเวลาตัวเองได้บ้างแล้วนะคะก็คือเราตัดทุกอย่างออกแล้วก็ตอนนี้หาหมอแค่คลินิกเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเนิร์ดก็จะบอกตัวเองว่าหลังจากที่เรานั่งทำงานเนี่ยเราต้องมายืดด้วยเออยืดแบบทุกๆชั่วโมงทุกๆสองชั่วโมงหรือเช้ากลางวันเย็นนะคะเพื่อที่ให้แบบเส้นมันจะได้ไม่ตึงอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ต้องทั้งหาหมอแล้วก็ต้องช่วยตัวเองไปด้วยนะคะเออมันจะได้แบบไม่กลับมาเจ็บไม่กลับมาปวดอีกนั่นแหละทุกคนก็นี่ก็จะเป็นคร่าวๆของอาการเนิร์ดก็นั่นแหละเมื่อก่อนก็ปวดแบบแย่อยู่อะเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยแล้วอาการแบบกำเริบขึ้นมาก็ต้องให้แบบจี๊ดช่วยนวดช่วยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นคนแบบนวดทุกที่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่นวดก็คือมันจะแบบ นั่งไม่ได้เลยทุกคน เอาจริงเดี๋ยวนี้ก็ยังเดี๋ยวนี้ก็ยังแบบปวดอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ปวดแบบทรมานเท่าเมื่อก่อน ทุกวันนี้ก็คือสมมติถ้านั่งในร้านอาหารหรือว่าเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยนั่งนานเกินไปมันเริ่มปวด เราก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดินรอบๆร้านนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เนยต้องปรับคือเพื่อนๆก็รู้ว่าเนยตัดวิดีโอเยอะใช่ป่ะเนยนั่งทำงานหน้าคอมตลอดเนย work from home ตลอด แล้วการทำงานของเนยบางทีมัน มันไม่ค่อยถูกต้องแบบในเรื่องของท่านั่งท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเนิร์ดอะใช้แล็ปท็อปใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นการนั่งของเราเราก็จะแบบโน้มตัวเข้าไปหาแล็ปท็อปใช่ไหมคะ มันเลยทำให้กระดูกคอตรงเนี้ยเนิร์ดโค้ง เออแบบโค้งเยอะมากนะคะทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะโค้งขนาดนี้ หมอก็เลยแนะนำว่าเนิร์ดอะควรจะปรับ posture ด้วย คือ เนิร์ดก็เลยสั่งเก้าอี้ไปแล้วแต่เก้าอี้ยังไม่มา อันนี้คือปกติเนิร์ดไม่ได้นั่งเก้าอี้แบบเก้าอี้เรียกว่า ergonomic ป่ะที่เขาเป็นเก้าอี้ออฟฟิศเลยสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ย คือเนิร์ดไม่เคยนั่งแบบนั้นเลย ไม่เคยซื้อเข้าบ้านเลย ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราต้องซื้อแบบเก้าอี้ทั้งทำงานจริงจังเข้ามาแล้ว เพื่อที่จะปรับท่าทางการทำงานของเราให้ถูกต้อง เมื่อก่อนเราก็มีบินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยบ่อย แต่รู้สึกว่าอาการเนิร์ดอะเพิ่งมากำเริบตอนที่แบบช่วงโควิดปีแรกอะทุกคนแบบรู้เลยว่าแบบเฮ้ยอาการปวดมันแย่มากอะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ move ตัวเองบินไปไหนมาไหนเยอะเหมือนเมื่อก่อนด้วยละหนึ่งก็เลยทำให้เรายิ่งบังคับตัวเองให้ทำงานที่บ้านทำงานที่บ้านทุกคนจนแบบเอออาการปวดก็คือนั่นแหละเนิร์ดเป็นมา ปีนี้ก็เป็นปีที่เนิร์ดจะต้องเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง ดูแลตัวเองมากขึ้นในเรื่องของ physical แล้วก็ mental นะคะ แล้วก็เออธุรกิจก็คือต้อง set up แล้วก็ต้อง improve ทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ นี่ก็จะเป็น vlog ที่แบบอัปเดตหลาย ๆ อย่างนะ ให้เพื่อน ๆ ฟัง ขอบคุณทุกคนที่มาตามทวงคลิปตลอดเลยนะคะ ต่อให้ตอนนี้เนยกำลังยุ่งกับการทำธุรกิจแต่เนยก็ยังชอบมาทำคลิปให้เพื่อน ๆ ดูอยู่นะ แต่แค่ก่อนหน้านี้มันยุ่งหลายอย่างแบบยุ่งทั้งเรื่องห้องเรื่องอะไรนะคะเนยก็หวังว่าปีหน้าเราจะมาเต็มที่กับการทำคลิปให้มากกว่านี้นะคะ ถ้าเราเออหาผู้ชงผู้ช่วยได้แบบตามที่เราต้องการเนาะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาทวงคลิปกัน แล้วก็คิดถึงกันตลอดที่ผ่านมานะก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ